มาตรการเคอร์ฟิว เริ่มวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั่วประเทศ เวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ยกเว้นผู้ปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ สอง ด้านการธนาคาร สาม การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค สี่ การขนส่งผลผลิตการเกษตร ห้า การขนส่งหนังสือพิมพ์ หก การขนส่งพัสดุภัณฑ์ เจ็ด การเดินทางมาจากหรือไปยังท่าอากาศยานโดยมีเอกสารรองรับ แปด การขนส่งเพื่อการนำเข้าหรือส่งออก เก้า การขนส่งยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ สิบ การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง สิบเอ็ด การขนย้ายประชาชนไปสู่เอกเทศเพื่อกักกัน สิบสอง การเข้าออกเวรทำงานผลัดกลางคืนตามปกติ สิบสาม เจ้าหน้าที่ผู้มีปฏิบัติงานตามข้อกำหนดประกาศหรือคำสั่งต่างๆของทางราชการ หรือมีเหตุจำเป็นอื่นโดยได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน